เฮ้ยบ่อน้ำชุบเยอะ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 นะบ่อน้ำชุบเยอะ
เอาไปเลยเอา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 เลย
โอเค go
ไอ้
เอ้ยมันดึงคอพี่ตาพี่ตาพี่
เจเนซิสอยู่เจเนซิสอยู่ขวานะพี่ขวาสุดด้านล่างเลย ขอรีไฟไวๆได้ไหมครับพี่
ครับพี่จัดให้
ลองดูลองดูรีไฟ
พี่จะแหวกทุกสรรพ
หล่ำถืออะไรอะ
สิ่งไปชุบเพื่อนเลย
พี่พาโบสวัสดีครับ
อยากไหว้เหรอ
ขอขอหน่อยได้ไหมเพื่อนอันเนี้ย กิบกิบให้หน่อย
เลขเลย
สองหกหก
เล่นชุบนะไม่เล่นไฟ
เน้นซอมบี้
เอาไปเช็ดน้ำตาก่อน
แอบเจ็บนะเอา
ไม่ก็ให้เพื่อนเศร้าไงวันนี้เห็นเพื่อนเศร้า
เศร้าอะไรไม่ได้เศร้า
เอาเอาผ้า
ที่เราขาดใครบ้างอะยูนะหาด
อยู่นะหาดขนมปังบ๊ะจ่างเอด้าครับ
อ๋อ
ห้าคนมีสิบห้าคน
เสียงแผ่วจังอะเพื่อน
หลอกเกินหลอก
แผ่วไม่แผ่วนับอยู่
เดี๋ยวเสียงแผ่วหน่อยเพื่อนได้น้อง
มีห้าแก๊งทั้งหมดพี่ไปให้เขาเข้าไปก่อนเลย
ได้ครับเพื่อน
โอเคครับพี่
เขาจบตอนกี่โมงรู้ยัง
เขาจบตั้งแต่ก่อนเวลานั่นอีกปะ
ไม่ไม่เขาเพิ่งไปแล้วเขาจบใหม่ละ
เมื่อตอนเย็นละเมื่อตอนสี่ทุ่มใครได้วะเราปะ
เรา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 
ไฟเราโคตรโหดเลยตอนสี่ทุ่ม
ล้มได้หมดเลยเหรอ
ครับตีแก๊งเด็กน้อย
ถ้าตอบไม่มีคนมาราคาเลย ไม่มีใครมาเลยครับเฮ้ยข้างในเขาตีอยู่
แต่กูไปยืนอีโมวะ
ไอ้หม่องท่าหม่องอันนี้ท่าอะไรอ่ะท่าเที่ยวอะไรอ่ะ
เนี่ยโกโพสหกพี่อันอันใหม่แอนกวินโพสหก
แก๊งดาวยั่วนี่แม่งใส่ตลอดเวลาจริงนะ
พี่ดาวย่วมตอนเที่ยงก็มาครับพี่แบบขยันมามากอ่ะ
เรียบร้อย
จริงป่ะ
ใช่ครับผมมาตอนเที่ยงเขาก็มาครับดาวยั่ว
น่ารักดี
น่ารักครับ มีไม้คนหนึ่งครับ ตอนนี้ในแก๊งเขามีไม้แค่คนเดียว
ลูกโรเนียไม่เหรอลูกมึงไม่เหรอ
ไม่เบสเหรอ
ไอ้ก๊อฟครับไอ้ก๊อฟหนึ่งครับ
ไม้จิ้มฟันเลยไม่เล่น
จิ้มฟัน
เออฮะไม่เล่นไม้จิ้มฟัน ไม่กวาดไม่เปิดเลย
คมแฝกครับพี่
โอ้เจเนซิสครบยี่สิบเหมือนกันเอาไงดี
เชี่ยจริงเหรอ
ยี่สิบหมด
อย่า
เขาไฟกันก่อนนะเราเล่นช้าเลยนะดูแล้วว่า
ไฟกันก่อนเหรอ
ไฟนู่นแล้วล่ะ
เน้นนัว
เขาคงไปโฟกัสนู่นอะ
ไม่หรอกผมว่าไม่น่าไฟละ
หือม่วงหลอย
ไม่น่าเอาตังค์ไปเสี่ยงพี่น่ามียาอยู่แล้ว
แล้วเขาจะไม่เล่นเหรอเราไม่เข้าเขาก็ไม่เข้าเหรอ
เจนสิก็เปลี่ยนเกงเหรอวะ ใช่ปะมากูเห็นหัวม่วงหมดเลยวะ
อันนั้นอันนั้นบอกอันนั้นอันนั้นม่วงหรอ
โอ้ดาวยั่วพี่พี่พี่ลูกพี่โดนตีพี่เนี้ยเฮ้ยดีแลน
แฟนกูทำไงอ่ะมึงให้กู
แฟนมึงโดนตี
ไงวะ
แฟนมึงโดนตีดีแลนเชี่ย
คือไงวะ
มีการบิวด้วย
เฮ้ยชิบหาย พี่กูอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
เจ็ดยับอยู่ขวาเราอีกโอเค
นี่ไงนี่ไงสู้สู้สู้
ลูกกูเถื่อนลูกกูเถื่อน
เอาวะใจ
ไอเหนือน้องมึงอ่ะไอเหนือน้องมึงอ่ะ
ทำไงอะพี่เอาไหมล่ะ
ไอเหี้ย
ไปจกต่อด้วยใจถึงว่ะ
วิ่งไปจกต่อ
ดูเอาสาวสาวดิอู้
ไม้สิบกว่าคนอ่ะ
ม่วงไม่เข้า
มาได้กี่คนวะรอบเนี้ย
ไม้รอพี่
ใช่
เราเล่นมันไหมล่ะพี่เราไล่เขาไปเลยไหมเรามีอาวุธอ่ะเขาน่าจะเล่นไหมเล่นมันเดียว
เดียวว่าเขาจะไฟท์กับเราเหมือนทุกครั้งอะ
ปล่อยเข้าไปก่อนปล่อยเข้าไปบ้าง
ไปดิไปไปพี่เล่นมันเดียว
บอส
มา
ใครเครียดหน่อยเรา
ไล่ไล่ไล่ขวานะ
ใครเครียดดีกว่า
ไล่ขวาเขาลงไปเลยนะเราเจเนซิสนะ เฮ้ยพี่ไปเจเนซิสตายนะ
ตายนะตายนะตายนะ วิ่งเดินตายนะตัวนี้หลุดแล้วตายนะ ตายนะตายนะ
ไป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 
น้ำลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ไปไหนเหนือไปไหน
เขาบอกลงน้ำลงน้
วัดกับเจเนซิสเลยไหมไม่ไม่มาวัดกับเจเนซิสเลยพี่ขึ้นมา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 
ต้องส่งมา
วัดกับเจเนซิสเลยมาพี่
เหลือไม้เข้าเลยป่ะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยวัดเลยรีรีไฟ
ดันแล้วถอยดันแล้วถอย
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
ดันแล้วถอย เจ๊เจ๊เจ๊
ระวังโดนระวังโดนระวังโดน
อย่าลุ้มอย่าลุ้ม
ไม้มาคนนึง
อุ้ยอุ้ยมอง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไปช่วยด้วยปะไอโอ้โหหลังอย่าวิ่งอย่างนั้นดิมันสวย กระโดดอือหือ
โอ้โหโดนทีตอนนี้พอดีเลย เดี๋ยวชุบนะ ครบด้วย ชุบหน่อยตาย พี่เคพี่เคชุบพี่ไปแนวโดน
ช่วยเล็กหน่อยช่วยเล็กหน่อยช่วยเล็กโทษลุงถอยมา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 ต้องถอยมาก่อน สวยเนาะ ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
หัวเรา
regroup ก่อน regroup ก่อน
สัดเลยสัดเลยสัดเลย
กลับมา regroup กลับมา regroup
regroup regroup
กลับมา regroup กลับมา regroup ขึ้นเนินเอาเนินให้ได้ได้เปรียบเขาเยอะ
กิ๊บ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 นี่นี่กิ๊บกิ๊บ
แทงนะแทงนะ
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องนัวแล้ว
พี่มองพี่มอง
พี่โตพี่โตพี่อุ้มมาพี่โตพี่โตดูเรียพี่โตดู
ชุบชุบค่อยชุบค่อยชุบค่อยชุบแบ่งกันชุบแบ่งกันชุบ เล่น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 ชุบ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 
เดี๋ยวเขาเห็นวะ
ตัดฝั่งเขานู่น
ฝั่งนู้นก่อนเขามาเยอะเขามาเยอะ
กูด้วย
มานี่มาทางกูมาทางกู
เฮ้ยบ่อน้ำชุบเยอะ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  บ่อน้ำชุบเยอะนะบ่อน้ำชุบเยอะ
เอาไปรอเลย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 รอ
มีเพนมีเพนเหลือไหมมีเพนเหลือไหม
ได้อยู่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 ไปกันพี่เจนเจนเจนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาอุ้มเพื่อนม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 า
แพ้อุ้มแพ้แพ้อุ้ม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 อุ้ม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 มัน
ไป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 
บอลบอลบอลมาก่อน
ใจเย็นใจเย็นพี่ทีละคน
เฮ้ยเจเราได้แล้วปะ
โอ้ยจังมัน
ไม่ต้องชุบแล้วปะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่
โอเคโอเค
โอ้ย โอ้ย ในน้ำก็ชุบในน้ำ โอ้มากลับมากลับมากลับมา
ถอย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 
เกิดเกิดเกิด
ของของคน
ผมชุบเองผมชุบเองพี่พี่ไปรีก่อน ผมชุบผมชุบผมชุบ
ถอยก่อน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 
บอสกูอยู่ไหนบอสกูอยู่ไหน
ไม่รู้อันนี้อันนี้อันนี้หมดแล้วไปมองลุก
ดีไฟได้ดีไฟได้ เข้าเตรียมเข้าเตรียมเข้า
เตรียมเข้าเตรียมเตรียมเตรียมขวาซ้ายซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
ได้ของแล้ว เอาเลยไป
เลยไปเลยไปเลย ระเบิดมาระเบิด
มองมองมองมามองมามองมานี่
ระเบิดมา
ขยับขึ้นไปเอาเนยให้ได้มึงเอาเนยให้ได้ได้เปรียบเขาเยอะเขาจะลงไปตบตบลงมาตบ
โจมาจุ๊บหน่อยโจมาจุ๊บหน่อยโจหน่อยโจหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
พี่สลีปอยู่กับหนูปะเนี่ย
เอาเอาเอาเออเอา
ใครวะ
เอาเอาปากอะไรเอา
พี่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 จ้าครับ
สวยดูกันเอง
สวยลง
ต่อยกันเองแล้วต่อยกันเองแล้วเว้ย
โอ้โห
พี่มันเล่นกับทองสุกพี่พี่
แดนดูแดนดูพี่อ้วน พี่อ้วนก็มาดิ
เออไม่มีเรื่องจริงอะ
มาแล้วมาแล้วไปแล้ว
เขาเหลือน้อยนะเขาเหลือน้อยเขาเหลือน้อยเขาเหลือน้อย
ไม่ใช้ของนะเราไม่ใช้ของนะไม่ใช้นะของไม่ใช้นะ
ไปเลย
ยังปั่นอ่ะ
พี่สลีปขอเพลงหน่อย
พี่ถนนในพุ่มพี่
น้องพี่
พี่พี่
ไอ้น้องพี่
ไปหน่อยในพุ่มในพุ่มพี่
ใช่ป่าวะ ใช่เดนิสป่าวะหรือว่าพี่อาโนวะนั่น
ไม่รู้อะถ้าได้จะหยาบไม่ได้เว้ย
สวยมองกำลังไปมอง
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยโทษเถอะ ตัดไม่ทันวะ
เนวชุบเนวชุบ
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบ
อ้าว
โอเคไม่เป็นไร
เล่นเลยเล่นเลยสนุกสนุกเลย
ไม่เป็นไร
เอาเอามาเลยเอามาเลย
ไอ้เหนือเตรียมเกิดไอ้เหนือเตรียมเกิด ไอ้เหนือเตรียมเกิด
ตามตามไปตามไปสองปีศาจ
เออเอาไปชุบเอาไปชุบ
สลบคาช่องกูเลย
มาแล้วมาแล้ว
เก็บกองเก็บกองคนเดินเก็บกองคน
ระวังหลังระวังหลังระวังหลังบอกมียัง
เล่นเลย
อุ้มไปชุบ
ไม่มีแล้ว
คนอุ้มไปชุบ
เนยตามเนยตาม
กดแล้วมันไม่ติดอะเมื่อกี้
สวยน้อง
สวยสวย เฮ้ยเนวโดนหลัง
พี่พี่พี่ฟันเชื่อเถอะสวย
ไปไป
ระวัง
ยาป้ามียาป้ามียาป้า
สวยแก้วสวยแก้วตัดไปแก้ว
ครับ
เต็มที่เต็มที่ เออเอา
ดูได้โทษพี่
สวย
เจนลำเจนลำเจน
สวยเออ
ลำเพื่อนลำลำเจิดการ
แล้วก็จริง
สวยเพื่อน ลำ ลำเพื่อนเอาดีเอาดีลำสองหนึ่งลำ ลำเพื่อนเอ้ย
เออยาวไปน้อง
โอ้โห
ยาวไปน้อง
สวยน้อง ตึงเกิน
น้องไปกลุ่มกล่องน้องไปเอากลุ่มน้องไปเอากล่อง น้องไปเอากล่องน้อง
ชุบบอสนี่ให้บอสสั่งอ่ะอยากเล่นว่ะ ชุบบอสไปชุบบอสไป ตัวบั๊กยังอยู่
ตัวบั๊กยังอยู่อีกอ่ะ
มันล็อกไม่ได้ตัวนั้น
เออ ไอ้กินมึงอุ้มกูดิกูให้ชีวิตมึง ไอ้เกมมึงอุ้มกูเด็กไว้ชีวิตมึงด้วยน้อง
นอนต่อเพื่อนนี้หน่อยพี่
โอ้โหสัน ตัวบักตัวบัก
ตัวบักจัดหักของขวัญ
เออตัวบักพี่ไม่ได้ไม่เล่นไม่ได้
อมตะจัดอะ
ขอบคุณครับพี่ยี่มาดวงได้ครับได้ได้ได้ ไม่ซีไม่ซี ได้ปาดเดียว บ่อน้ำ ขอบคุณครับพี่ยี่มาดวงมากครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
เหลือพี่
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่
ติดมือหรือเปล่า
ติดใจหรือเปล่า เอ้ย ติดติดมือมาหรือเปล่าครับ
ว่าแต่
ติดไม่รอดครับ
แก๊งผู้หญิงล้วนชื่ออะไรนะ
ดาวยั่วลูกๆล้วนๆเลยบอส
แม่งนอนเป็นสิบนาทีแล้วยังไม่ได้ลุกสักทีแล้วสงสารใช่ไหม
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนช่วงสามทุ่มละ
ตอนนี้ชาไปข้างนึงแล้ว ตอนนี้เป็นแผลกดทับแล้วค่ะ
พี่ฮะหนูพาเพื่อนมาส่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ตลกว่ะเมื่อกี้โคตรตลกเลยอะ
เออสนุกนะพี่สนุกพี่
เออโคตรตลกเลยอะ
สนุกสนุกพี่
อ่า
นึกว่าเราเป็นปลาคาร์ฟอะเอาตรง
เราจะจมใต้น้ำไหมพี่
เต็มบ่อ
ได้ยินแล้วลุงไอ้ลุงได้ยินแล้ว
มาเลยพี่ผมไปฉีดแบบไปฉีดแบบ
ใส่บินนะครับ
เฮ้ย
งานซ้อนแหละงานซ้อน
พี่จีบใคร อย่าบอกนะว่าพี่จีบไอยูเหรอ
เฮ้ย คุณรอ
หน่วยจู่โจมใต้น้
เอาเยี่ยมหน่วยจู่โจมใต้น้ำเหรอ
ใช่ใช่พี่
เมื่อกี้
เหมือนโคตรมันอ่ะ
ดีรั่น
คุณ
เมื่อกี้เหมือนปลาทองอะเมื่อกี้
ตรงนู้นตรงนู้น
ปลาคาร์ฟ
ทุกคนแบบว่าในมุมหนูทุกคนโคตรเท่แบบเดินขึ้นมาจากน้ำมันเหมือนอเวนเจอร์เลยอ่ะ
แหม
ก็ไม่ได้ยินกันอ่ะ
คุณนึกถึงดับเอเฮียเกิดบ่อ
เหมือนอเวนเจอร์เลยตอนเดินขึ้นมาจาก
เกิดบ่อ
เท่เวอร์
นี่วันนี้คน
ดีไฟอย่างดี
คนนำเทรนวันนี้คือหม่องเล
มอง
ไอ้หม่องพาพี่ไปชุบไอ้ยี่โคตรฮา
เออ
ผมมาลากบอสไปชุบฝั่งจะแล้วบอสเราเหลือกี่คนบอส
แล้วแล้วมีสูตรมีสูตรสีม่วงเขามามั้งหม่องหม่องแกล้งเขาอะแฮะลงมาแทงนะลงมาแทงนะ
เออมีแบบแอะแอะ
ด้วยเหรอ
เออมีขู่ด้วย
ไอ้หม่อง
ขู่ด้วย
แฮะอย่าลงมาแทงนะลงมาแทงนะ
ำเห็นเขายืนอยู่บนน้ำเขาก็ไม่ลงสักทียืนมองอยู่นั่น
คือคือผมรอดแล้วผมแบบแล้วผมดำน้ำหนีอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ตลกเลยอ่ะเหี้ยตลกสัตว์อ่ะ
สวย
นิดนึงเป็นผีพายแล้วนะ
หนูก็ว่าเขายืนจ้องอยู่ข้างบนตั้งนานทำไมไม่ลงไปวะ
คือคือตอนแรก
คือโยธิน
ตอนแรกพี่ไม่กล้าเลยพี่กล้าไอ้หม่องอะลงมาแทงนะลงมาแทงนะโคตรกากเลย
ไอ้เชี่ยแต่พอเขามีของมีคมสนับแม่งใช้ไม่ได้แล้วว่ะมันแบบมันได้อยู่
มันลำได้ครับไม่ไม่มันลำได้
ประเด็นนี่ไงบอกแล้วให้เข้าเรียนหน่วยรบพิเศษไง
ได้อยู่เหรอ
แค่หันมาอย่างกับหน่วยซิลเย็นดอปุ๊บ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 ไปเยอะ
ไม่มันต่อได้อยู่แต่พอมันเจอมีคมจิ้มสองสามทีแม่งร่วงนะ
ใช่เหรอ
บอสต้องแบบว่าต่อยไม่หลุดอะครับบอสจะไม่โดนกระซวกอะ
ไม่บอสโดนตัวอื่นใช่ไหมตัวอื่นเข้าหลังใช่ไหมครับ
ครับไอ้ตายในปุ่มตายในปุ่ม
พี่เอาน้องขึ้นมาเด้
เขาแรงครับบอส damage เขามันแรงมากครับ เราต้องคอยปั๊มเพนหลบด้วยครับ
พี่เอาน้องขึ้นมาเด้อ บักลำ
ได้ครับไอ้เกิดมามังหันนี้ว่ามันอีหยังพุดมาจากบ่อน้ำ
นั่นถูกครับอันนี้เล่นดีนะ
มันอีหยัง
ครับสุดยอดมากครับ
อันนี้สนุก
ถึงว่าเราจะไม่ได้กล่องแต่เราแบบไฟเยี่ยมมากครับทุกคนไม่ได้กล่องแต่เราไฟสุดยอดครับ
มีฟาร์มกันด้วย
อืม